นิทานเรื่องความลับของนกนาก เคยมีนกนากหนึ่งที่มีความลับน่าสงสาร นกนากนี้ชื่อ นีโน่ และมีปีกที่สวยงามมาก แต่นีโน่มีปัญหาที่ทุกคนไม่รู้จัก เมื่อเขาบินขึ้นสูงมาก เขาไม่สามารถกลับลงมาได้ นั่นคือความลับของนีโน่ที่ไม่ได้เปิดเผยให้ใครรู้ นีโน่รู้สึกเศร้าสลด เพราะไม่สามารถมีชีวิตที่ปกติได้ เขาพยายามหลายวิธีเพื่อแก้ปัญหาของเขา แต่ไม่สำเร็จ ในขณะที่เขากำลังคิดว่าต้องอยู่บนท้องฟ้าตลอดไป มีนกนากหนึ่งชื่อ เบลล่า ที่เคยเห็นนีโน่ทำพยากรณ์ว่าเขาอยากจะลงมาและมีชีวิตในโลกดินแดน เบลล่าตัดสินใจช่วยเหลือนีโน่เธอทรงปัญญาและสามารถลงมายังโลกดินแดนได้ และเธออธิบายถึงวิธีที่นีโน่จะสามารถลงมาได้โดยไม่มีปัญหา นีโน่เรียนรู้และฝึกฝนตามคำแนะนำของเบลล่า และทำให้เขาสามารถลงมาบนดินแดนได้โดยปลอดภัย ทุกคนในสวนนกนากมีความยินดีที่ได้เห็นนีโน่สามารถมีชีวิตในโลกดินแดนได้เป็นปกติ เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่าบางครั้งความลับที่เราซ่อนไว้อาจเป็นโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่น และความร่วมมือสามารถทำให้ทุกคนมีชีวิตที่มีความสุขได้ นิทานเรื่องสายสัมพันธ์ของดอกไม้สีชมพู นานมาแล้วในสวรรค์ดอกไม้สีชมพูมีดอกไม้นางรมหนึ่งที่มีชื่อ โรสีลินดา ดอกไม้นางรมนี้มีสีสันสดใสและกลิ่นหอมอันหวานหอมเลิศ แต่โรสีลินดามีสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับดอกไม้ทั้งหลายในสวรรค์ ในสวรรค์นี้มีดอกไม้สีแดงสดชื่อ เทอร่า ที่หลงรักโรสีลินดาอย่างลึกลับ แต่โรสีลินดากลับไม่สามารถตอบรับความรักเหล่านี้ได้ เพราะเธอมีสัมพันธ์กับดอกไม้สีชมพูที่มีชื่อ พีโอเนีย ที่เป็นเพื่อนที่มีใจจริงและสนับสนุนโรสีลินดาทุกเรื่อง เทอร่าไม่ยอมที่จะยอมรับใจความจริงและตัดสินใจที่จะประทับใจโรสีลินดา แต่พีโอเนียเข้าใจความลึกลับของสัมพันธ์ที่โรสีลินดามีกับดอกไม้สีชมพู และตัดสินใจที่จะเป็นเพื่อนที่ให้กำลังใจและความเข้าใจในทุกสถานการณ์ โรสีลินดารู้สึกอบอุ่นและหลงไหลในความรักแรกเมื่อพบกับเทอร่า แต่เธอก็รับรู้ว่าสัมพันธ์ที่เธอมีกับพีโอเนียมีความสำคัญมากไม่แพ้กับความรัก เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่าสายสัมพันธ์ที่แท้จริงและซับซ้อนสามารถเป็นไปได้ในหลายทาง และมีความสำคัญที่จะเข้าใจและเคารพความรู้สึกของผู้อื่นในสายสัมพันธ์ที่เรามี นิทานเรื่องเด็กน้อยที่เรียนรู้จากท้องฟ้า ในหมู่บ้านเล็กๆบนเนื้อดินนี้มีเด็กน้อยหนึ่งที่ชื่อโอลิเวียที่มีความสนใจในการเรียนรู้และค้นหาความรู้ใหม่ๆโอลิเวียมีความฝันที่จะเข้าใจความลึกลับของท้องฟ้าและดาวจากที่สูงสุดของภูเขา ในหนึ่งวันท้องฟ้าเปิดโอลิเวียถึงโอกาสในการเดินทางไปยังท้องฟ้า ท้องฟ้าเปิดให้เธอเข้าไปและสัมผัสความสดชื่นของลมหนาวและความสวยงามของดาว ท้องฟ้าตรงไปตรงมากำลังรอให้โอลิเวียสัมผัสทุกอย่าง โอลิเวียได้พบกับนายฟ้าที่มีปีกสีสันสดใสและบอกเล่าเรื่องราวของท้องฟ้า นายฟ้าบอกให้โอลิเวียรู้ว่าท้องฟ้าไม่เพียงแค่สวยงาม แต่ยังเป็นที่พักผ่อนของฝั่งหลวงทั้งนายและนาง โอลิเวียได้เรียนรู้ว่าท้องฟ้าเป็นสถานที่ที่มีความสงบและความสง่างาม และนายและนางฟ้าคือผู้ควบคุมทุกสิ่งในโลกนี้ แต่มีหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ในการปกป้องและดูแลโลกนี้ โอลิเวียจึงกลับมายังบ้านด้วยความรู้และประสบการณ์ที่มีความสมบูรณ์ และเธอเล่าเรื่องราวที่ได้เรียนรู้จากท้องฟ้ากับเพื่อนๆในหมู่บ้าน เด็กน้อยทั้งหลายได้รับประทานความรู้และความสำคัญของการรักษาดินแดนทั้งหมดด้วยความร่วมมือและความเข้าใจที่ลึกซึ้ง นิทานเรื่องบันทึกของตะวันตก ในยุคไกลโพ้นมีตะวันตกนามว่าไทลีลาน ที่บันทึกข้อมูลของโลกทั้งหลายในหนังสือปกหนังทองที่เรียกว่า บันทึกของตะวันตก นี่เป็นหนังสือที่ถือเป็นสมบัติมหาสมุทรที่มีข้อมูลมากมายที่ไม่เคยมีใครรู้จัก ในหนังสือนี้ไทลีลานได้บันทึกเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกทั้งหลายตั้งแต่การเกิดของดวงอาทิตย์จนถึงการเดินทางของมนุษย์ไปยังดวงดาวต่างๆ เขาได้บันทึกเรื่องราวของวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของมนุษย์ พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงในสังคมและศิลปวัฒนธรรม การบันทึกของตะวันตกนี้เป็นที่สร้างสรรค์และสร้างสรรค์ทำให้มีความรู้ที่ลึกซึ้งและครอบคลุมทุกมิติของโลก เป็นที่รู้จักในโลกทั้งหลายว่า บันทึกของตะวันตก เป็นหนังสือที่มีค่ามาก และได้รับการเคารพอย่างสูงจากทุกชาติ มันเป็นแหล่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับมนุษยชาติทั้งหลาย และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนมองเห็นรูปแบบของอดีตและปัจจุบันที่เกิดขึ้นในโลกนี้ นิทานเรื่องทางออกของหัวใจที่หายไป ในห้วงหนึ่งของเมืองนี้มีเรื่องราวของหัวใจที่หายไป หัวใจนี้ไม่ใช่แค่หัวใจปกติแต่เป็นหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและความกระตือรือร้น ชื่อของหัวใจนี้คือ ซีรีนา ในวันหนึ่ง ซีรีนาได้ล่มหลงจากหน้าบ้านของเธอ และหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุคนในเมืองต่างหากันหายตัวหัวใจที่หายไป แต่ไม่มีใครพบเห็นตามหาไปทุกระบบแห่งเมืองและที่ต่างๆแต่ก็ไม่พบเรื่องราวของซีรีน่านั้น หลายปีผ่านไป มีเด็กหนุ่มชื่อ อีธาน ที่มีความกระตือรือร้นและคิดจะหาหัวใจที่หายไปเพื่อนำกลับมาให้เป็นปกติอีกครั้ง อีธานมีความจินตนาการและคิดว่าหัวใจนั้นต้องไปที่ที่ไม่เคยมีใครไปมอง นั่นคือทางออกที่ถูกลืมที่อยู่ที่สุดของเมือง เดินทางผ่านทางน้ำตาลำน้ำที่นับร้อยไมล์ อีธานเจอกับปราสาทแห่งหนึ่งที่สวยงามมาก ที่นั่นเขาพบกับซีรีน่าที่นอนอยู่ในราชสวัสดิ์หัวใจที่หายไปนั้นกลับมาที่ที่เดิม ซีรีน่าอธิบายว่าหัวใจของเธอหายไปเพราะการล่มสลายจากหน้าบ้านเธอต้องการความรักและความกระตือรือร้นจากคนในเมืองเพื่อที่จะกลับมา และเธอยินดีที่มีอีธานที่มาพบเธอ อีธานกลับมาที่เมืองพร้อมกับซีรีน่าและเริ่มสร้างสรรค์ความสุขและความรักในเมืองที่เคยหายหัวใจไปมาก่อนหน้านี้ การกลับมาของซีรีน่าเป็นแรงบันดาลใจให้คนในเมืองรู้คุณค่าของความรักและความกระตือรือร้นที่อยู่ในใจและทำให้เมืองกลับคืนสู่สภาพปกติและเติบโตมากขึ้น